สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาทำเมนูเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้อีกครั้งนึงนะครับ ครั้งที่แล้ว ทำต้มยำ ยำสไตล์ภาคเหนือนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำ คั่วแห้ม หรือว่าคั่วกลิ้งนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ พริกแกงของเราครับที่จะใส่ลงไปมีกระชาย พริกสดพริกแห้ง กระเทียม หอมแดงขมิ้น แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ ส่วนอีกนี้เติมไปอีกนิดหน่อยครับพริกแกงตามตลาดท้องตลาดนี่แหละครับ นี่ใส่เพิ่มลงไป ไปทำกันเลยครับ ครับโขลกพริกแกงก่อนเลย พริกแห้ง ก็กระเทียมครับ ใส่ไป แล้วก็หอมแดงพริกสด ใส่ไป ขมิ้นกับกระชายครับ แล้วก็ใบมะกรูด ตำให้แหลกเลยนะครับ เอาแล้วครับโอเค ละเอียดแค่นี้พอเนี่ยครับ ตักพักไว้ก่อนเลยครับเดี๋ยวเรามา นี่ ฉีกชิ้นงูให้เป็นชิ้นๆก่อนนะครับ ไปกันเลย ครับ นี่ ฉีกไปเลย แยกหนัง กับเนื้อออก นี่ครับ เป็นแบบนี้ นี่ ครับทำจนหมดเลยครับ ส่วนกระดูก เดี๋ยวทำยังไง ไปดูกันนะครับ นี่ ชิ้นชิ้น นี่ นี่ครับ แยกชิ้นส่วนเรียบร้อย นี่เนื้อกับหนัง นี่จะเป็น ตับไส้เครื่องในนะครับ และนี่ก็ สันหลังครับกระดูกสันหลัง นี่ก็จะเป็น ซี่โครงครับ มันก้างปลานะครับ จะทำยังไงไปดูกันเลยครับ ครับ เติมน้ำมันนิดหน่อย ก้างลงไปเลยครับนี่ ครับ เสร็จแล้วผัดขึ้นไปก่อน เกือบไหม้ แล้วก็พริกแกงครับใส่ลงไปเลย แล้วก็พริกแกงเผ็ด นี่ เริ่มหอมแล้วหอมแล้วใส่ เนื้องูลงไป แล้วก็เครื่องในครับ นี่ อืม กับ เม็ดพริกไทยอ่อน กับ ใบมะกรูดใส่ลงไป อืม เริ่มแห้ง ปรุงรสชาติด้วยนี่ผงปรุงรส น้ำปลา หนึ่ง นี่ขอบขอบ แล้วก็ซีอิ๊วขาว กลิ่นหอมน้ำปลามากครับ ต้องแห้งๆครับรอแห้งๆอีกนิดนึง นี่ครับ ใส่ กระดูกทอดลงไป ส่วนสันหลังนี่ไม่เอาแล้วนะครับแข็งมาก นี่ จัดจ้าน เดี๋ยวขอชิมเลยครับ อืม ยอดความเผ็ด ใบยี่หร่าครับนี่ เอาครับเหลือกะเพราสุดท้ายใส่ไปเลย เอาครับเป็นเสร็จเรียบร้อย งูผัดเผ็ดของเรา เหลืองเลยครับ เหลืองเหลือง นี่ โอ้ เห็นไหมครับ ร้อนร้อน นี่ เนื้อและหนังใบ เอาชิม ขาดไม่ได้ครับขอ เวลาสักครู่นะครับ เตรียมพร้อมนี่ เส้น ชิมเมื่อกี้ปะเกแตกแล้วนี่มา ขอเต็มเต็ม ครับ นี่ เน้นเน้น กับแกล้มสุดยอดมากครับ วันนี้ จะกินกับเบียร์ก็ไม่เข้ากัน ต้อง สีขาวเท่านั้นครับสุราขาว สุดยอด